อยากรู้ไหมคะว่าหนุ่ม Nadech เขาพูดอะไรถึงสาว yaya บ้างที่ทำให้มาดามสุของเราต้องร้องว้าวว้าวว้าวอะไปชมกันเลยค่ะ
ปล่อยให้แฟนคลับ เอ็น วาย มโนเองอยู่ตั้งนาน ในที่สุดพระเอกหน้าหล่อ Nadech คูกิมิยะก็ออกมาเปิดปากให้ได้ฟินกันแล้วว่า น้องสาวคนสนิท yaya อุรัสยาเป็นคนพิเศษ ว้าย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 ใครที่ฟังไม่ทัน มาดามขอ rerun ให้หัวใจได้พองโตกันอีกรอบค่ะ
เราก็ไม่ได้เราไม่ได้ปิดอะไรนะเออ เราก็ทำตัวปกติมาตลอดเวลานะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะฮะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พิเศษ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 ผู้หญิงคนหนึ่งที่พิเศษที่สุดครับผม
บอกได้คำเดียวว่าฟินเวอร์ค่ะ
Say you, say me.